รักต้องพราก ไม่เคยสมดังใจ
ฉันไม่น่าหยิบไพ่ขึ้นมาให้พิมพ์เห็นเลย โอ้ย ขออย่าให้เป็นจริงเลยเถิดเจ้าพระคุณ โอ้ยเป็นจริงเลยเถิดทำไมวันนั้นมา
ขอเลขเด็ดรุ่นนี้เหรอจ๊ะ ฮะ
โอ๊ยโอ๊ยตกใจหมดเลยนึกว่าผีโผล่ โอ๊ย แกมาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ก็เพิ่งมานี่แหละนี่ฉันเห็นแกยกมือท่วมหัวนะบ่นงึมงำงึมงำขอเลขเด็ดงวดนี้เหรอจ๊ะเพื่อน
ขอได้จริงก็ดีอะสิ
อืม
เพราะว่าฉันอยากจะขอเรื่องอื่นมากกว่าสิ แกเล่น นี่เดี๋ยว
อะไรโอ้ยเจ็บ
แก
โอ้ยเจ็บนะเว้ยเล่นอะไรของแกวะ
นี่ ใส่ชุดดำแกจะไปงานศพใคร
เพื่อนอะ เพื่อนฉัน เพื่อนรักซะด้วยสิ เพิ่งจะตายเมื่อคืนนี้เองอะ กำลังจะแต่งงานซะด้วยสิ ไม่น่าเลยอะ ไม่น่าเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลพิมพ์นี่โมกนะ
โถโมกเองเหรอ พิมพ์อยู่หลังบ้านจ้ะ ก็นางจู้จี้นะสิมันปีนขึ้นไปเล่นบนต้นไม้ยมแล้วลงมาไม่ได้พิมพ์ก็เลยต้องไปช่วยมันลงมาเนี่ย
ระวังเหอะจะตกลงไปเป็นเจ้าสาวขาเป๋ไม่รู้ด้วยนะ ผมเป็นห่วงพิมพ์มากนะ อย่าออกไปไหนล่ะ
จ้ะ บอกว่าไม่ออกก็ไม่ออกสิ โมกนี่ ฮัลโหล
สวัสดีจะพิมพ์อ่อน ฉัน ลัดดามณีพูด
คุณระดามณีเหรอคะ นี่ออกมาจากโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เมื่อเช้านี้ ฉันมีเรื่องสำคัญต้องการพบเธอด่วน
อะไรนะคะ อยากพบพิมพ์เดี๋ยวนี้ มีเรื่องสำคัญมากเหรอคะ
พรุ่งนี้ฉันอาจจะตายก็ได้นะพิมพ์อ่อน ฉันรู้ตัวดี ฉันถึงต้องการพบเธอด่วนวันนี้ ฉันต้องการจะทำละครการกุศล เพื่อหารายได้ช่วยเหลือคนยากไร้ที่เป็นมะเร็ง อยากให้เธอมาช่วยเขียนบทละครให้
คุณระดามณีอย่าพูดแบบนี้สิคะ โบราณเขาถือ ส่วนเรื่องละครการกุศลน่ะพิมยินดีช่วยเต็มที่ค่ะ แต่ ต้องขอเป็นพรุ่งนี้นะคะ พอดีมีสายเข้านะคะ ตกลงว่าเดี๋ยวพิมพ์ไปหาคุณพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดมันไม่ยอมมาจะทำยังไง ถ้าทางมันเป็นเด็กหัวอ่อนจะตาย ทำไมมันถึงดื้อดึงขึ้นมาก็ไม่รู้ แปลกจริงๆ
ป้ามีวิธีค่ะคุณหนู จะให้เหยื่อออกมาน่ะ มันก็ต้องมีนางนกต่อ เล่นลูกล่อลูกชน
ใครนางนกต่อ
สวัสดีค่ะ คุณรัตดามณีเรียกดิฉันมานะมีเรื่องอะไรไม่ทราบ
ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ฉันต้องการช่วยเธอ
ช่วยอะไร ฉันไม่เคยมีความคิดที่จะขอความช่วยเหลือจากคุณ
ฉันรู้ เธอรักโมก แต่รักของเธอน่ะมันรักคุด เพราะโมกไม่ได้รักไม่ได้สนใจเธอเลยสักนิด
เรื่องของฉัน ถ้าไม่มีอะไรฉันจะกลับ
ฉันสามารถทำให้พิมพ์อ่อนกระเด็นออกไปจากชีวิตโมกได้ ไม่ใช่แค่วันสองวันนะ แต่เป็นตลอดชีวิต ถึงเวลานั้น เธอก็หาวิธีเอาชนะใจโมกให้ได้ก็แล้วกัน ฉันไม่เกี่ยวละ
คุณคิดว่าคุณเป็นใครเหรอ คุณพูดเหมือนกับว่าคุณจะเข้าไปก้าวก่ายในชีวิตของใครก็ได้เหมือนเป็นเรื่องง่ายๆสองคนนั้นน่ะรู้จักมักจีกับคุณเท่าไหร่เชียว แทบไม่รู้จักด้วยซ้ำ
อีกหน่อย พิมพ์อ่อนก็จะรู้จักฉันดี ฉันจะปั้นดินให้เป็นดาวเฉิดฉาย แล้วเวลาจะช่วยทำให้เธอเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูด แต่ตอนนี้ เราต้องมาร่วมมือกัน แต่ถ้าโมไม่สำคัญกับชีวิตของเธออีกต่อไป ก็ลืมเรื่องที่เราพูดกันวันนี้ให้หมด แล้วก็ออกไปได้ล่ะ
ช่วยฉัน แล้วคุณจะได้อะไร
ง่ายๆเธอได้โมก ส่วนฉัน ได้พิมพ์อ่อน
ให้รักต้องพรากไม่เคยสมดังใจ